คลิปหลังจากนี้ไปนะครับเราจะลงบ้านที่น้ำไม่ท่วมนะครับย้ำอีกทีนะครับทุกคนเราจะลงขายบ้านที่น้ำไม่ท่วมเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะหลังนี้นะอยู่ในโครงการ Land and House แม่โจ้นะครับมีเนื้อที่ 76 ตารางวาขายเพียง 7.9 ล้านเท่านั้นนะครับ เป็นบ้านที่อยู่แปลงมุมนะฮะถนนกว้างขวางตกแต่งไว้ครบนะครับเป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะครับ ภายในนะครับก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไว้ครบเลยนะเฟอร์เป็นเฟอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคน ซึ่งยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับหลังนี้ถ้าซื้อไปเท่ากับว่าได้บ้านใหม่เลยทีเดียวนะครับการเดินทางนั้นสะดวกนะฮะอยู่ Land and House แม่โจ้เข้าเมืองก็ง่ายโซนนี้ปลอดภัยเรื่องน้ำท่วมนะครับทุกคนในโซนของหน้าบ้านนะครับมีพื้นที่กว้างขวางนะครับรวมถึงตัวพื้นที่โรงจอดรถนะครับจอดได้สบายๆเลยนะฮะ โซนนี้เป็นโซนที่มีเพื่อนบ้านดีนะครับ ตัว Land and House แม่โจ้นั้นเป็นโครงการใหญ่นะครับในโครงการก็จะมีโครงการย่อยๆนะฮะซึ่งหลังนี้จะอยู่ช่วงต้นๆของโครงการนะครับเวลาเราเข้าออกก็สะดวกเลย การตกแต่งภายในนะครับก็ จะมีแนววินเทจเข้ามาปนด้วยนะครับฉะนั้นบ้านแบบนี้ของตกแต่งสไตล์นี้ยังอยู่กับเราได้อีกยาวนานเลยนะครับ ในส่วนแรกของเรานะครับก็จะเป็นพื้นที่โถงด้านล่างนะครับซึ่งจุดนี้เขาจะทำเป็นพื้นที่ดูทีวีพื้นที่ทานอาหารเชื่อมต่อกันเลยนะครับ แล้วก็พวกเฟอร์ต่างๆอย่างที่ผมแจ้งทุกคนไปนะเป็นเฟอร์ใหม่นะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่เลย คุณผู้ชมมีกระเป๋าใบเดียวก็เข้าอยู่ได้นะครับ การแบ่งสัดส่วนการใช้งานของตัวบ้านนั้นจัดไว้อย่างลงตัวนะครับไม่ใหญ่จนเทอะทะและก็ไม่เล็กจนอึดอัดนะแล้วก็ทุกจุดของตัวบ้านนั้นเขาใส่ใจเรื่องการตกแต่งแล้วก็การใช้สอยของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับในการเชื่อมต่อไปในโซนต่างๆนะครับฝั่งซ้ายของเราจะเป็นห้องนอนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ดูทีวีถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำและเลยไปด้านหลังก็คือส่วนที่เป็นห้องครัวนะครับ หลังนี้มีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะครับมีอยู่1ห้องนะฮะแล้วก็ตัวครัวนั้นจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะ สำหรับพื้นที่ครัวนั้นจะเป็นครัวแบบใหญ่ๆนะครับมีประตูเปิดปิดไว้เรียบร้อยนะครับพวกเคาน์เตอร์ต่างๆนั้นเป็นเคาน์เตอร์หินประตูหน้าบานนั้นเป็นบานไม้แท้นะครับก็สำหรับบานไม้นั้นใช้ได้นานแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเรายังมีตู้เย็นบานใหญ่ๆนะฮะเตาอบไมโครเวฟตู้โชว์นะตู้เก็บของต่างๆมีไว้ครบเลย คุณผู้ชมเห็นครัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับยังไม่พอนะด้านหลังเขายังจัดครัวไทยไว้อีก1ชุดนะครับไว้สำหรับทำอาหารหนักนะฮะตรงนี้ก็ ใช้ได้สบายเลยนะครับก็เคาน์เตอร์ครัวก็เป็นครัวใหญ่เหมือนกันนะ มีตู้เก็บของทุกอย่างครบนะครับ เราจะทำปิ้งย่างต่างๆก็ใช้พื้นที่โซนด้านนอกตรงนี้ได้นะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับซึ่งหลังนี้ที่เขาให้มาด้วยเนี่ยเขาจะทำเป็นห้องสำหรับ เก็บ ห้องซักผ้าเลยนะฮะ ปกติเรามักจะปล่อยเครื่องซักผ้าตากแดดตากฝนนะครับอยู่นอกบ้าน แต่สำหรับที่นี่นะครับเขาจะมีห้องซักผ้าส่วนตัวนะฮะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะฮะมี ที่ล้างมือนะครับอ่างล้างมือเล็กๆนะครับแล้วก็ตู้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของโซนหลังบ้านนะฮะ เนี่ยเวลาใช้งานง่ายดีนะคุณผู้ชม อยู่ในครัวตรงนี้ทำอาหารเสร็จปั๊บก็เสิร์ฟตรงนี้ได้เลยนะครับเวลามีแขกมาทานข้าวที่บ้านนะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันทำอาหาร ได้เลยนะฮะ สำหรับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับห้องนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะแล้วมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ อยู่กันได้สบายๆนะครับตู้ก็เป็นตู้ built-in นะฮะ การตกแต่งของเขาจะเป็นแบบเรียบๆนะแต่ว่า ดูหรูนะฮะ ดูหรูมีความเป็นวินเทจนะครับ ของใช้ต่างๆนะครับก็จะเน้นเป็นพวกไม้ๆนะครับ ตัวห้องน้ำก็กว้างขวางนะฮะ นี่เลย ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะขึ้นชั้น2นะก็ใช้ห้องนี้ไปนะครับหรืออาจจะเป็นห้องผู้สูงอายุหรือห้องสำหรับแขกก็ได้อีกเช่นกัน เวลาอยู่ก็อยู่ข้างบนนะก็จะได้ความเป็นส่วนตัวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้น2กันนะครับ ด้วยความที่โครงการ Land and House ในรุ่นเดิมๆนะครับเขาจะทำเป็นบันไดแบบเปิดโปร่งแบบนี้นะ ตัวบันไดนี้เป็นบันไดไม้นะฮะ ก็ยังคงแข็งแรงยังใช้งานได้อีกยาวนานเลย สำหรับในส่วนของชั้น2นี้จะเป็นในส่วนที่เป็นห้องนอนอย่างเดียวนะครับซึ่งชั้น2มีแค่2ห้องนอนนะแต่ว่าห้องนอนของเขาเป็นห้องใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้แค่นอนอย่างเดียวนะครับก็มี โซฟานะครับสำหรับนั่ง อ่านหนังสือต่างๆนะครับหรือนั่งดูทีวีก็ได้นะครับถือว่าเป็น บ้านที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ชอบอยู่ห้องนอนเป็นหลักนะครับ แล้วหลังนี้เขาจะเน้นเรื่องตู้เสื้อผ้านะฮะตู้เสื้อผ้าแต่ละห้อง นะครับลองดูนะฮะว่าเขาจัดเต็ม นะครับถ้ามีเสื้อผ้าเยอะๆนั้นก็ใช้ได้สบายเลยนะครับ ของใช้ต่างๆนะครับที่อยู่ในบ้านอันนี้แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งนะฮะทุกอย่างเลยนะครับ ห้องนอนก็น่ารักดีนะฮะ เตียงก็เป็นเตียงไม้ใหญ่ๆ ในส่วนของห้องน้ำจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรา นี่โซนอาบน้ำนะครับ เราคอยดูกันไปนะครับทุกคน สำหรับตัวราคานะครับราคานี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล นะครับ ซื้อแล้วก็ได้ทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะ ข้อดีของการที่เราซื้อบ้านที่ตกแต่งครบนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะว่าจะต้องนั่งคิดนะว่าเฮ้ยเราจะปรับมุมนี้เป็นยังไงเราจะแต่งบ้านยังไงนะจบเลยนะครับตัดเรื่องนั้นออกไปเลยนะฮะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ห้องนี้จะเล็กลงมาหน่อยนะครับเล็กกว่าห้องเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะครับแต่ก็อุปกรณ์พื้นฐานทุกอย่างนั้นมีให้ครบทั้งหมดนะครับ ห้องก็จะน่ารักน่ารักประมาณนี้เลย3ห้องนอนนะครับมีอยู่3ห้องนอน แล้วก็ทุกๆส่วนนะครับ ออกแบบมาสำหรับใช้ชีวิตได้อย่าง ลงตัวเลยนะฮะนี่ ตู้เสื้อผ้าก็จัดเต็มมาให้อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะฮะ ผมเชื่อในฝีมือของคนแต่งบ้านเจ้านี้นะครับ เขาทำมาหลายหลังนะครับแล้วก็แต่ละหลังส่วนใหญ่แล้ว คนที่อยู่นะครับมักจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าก่อนที่จะมารีโนเวทนั้นได้คัดสรร ตัวบ้านที่โครงสร้างแข็งแรงนะครับโครงการดีแล้วก็มาทำใหม่นะฮะก็เสมือนได้บ้านใหม่ไปเลยนะฮะ บ้านรุ่นเก่าๆเนี่ยข้อดีของเขาคือตัวโครงสร้างนะครับโครงสร้างเขาจะดีมากๆนะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสนใจนัดชมได้ทุกวันนะครับอยู่ใน Land and House แม่โจ้วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ